มาแล้วทุกคนเทยทายบอลวันที่ หก ตุลาคมคืนนี้นะ คืนวันพฤหัสนะจ๊ะ วันนี้ฟุตบอลเตะกันเยอะอยู่นะ เช่นเคยนะ เทยทายบอลยกสถิติผลฟุตบอลเอาฟุตบอลแต่ละคู่มาให้ทุกคนได้วิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าบอลที่จะเตะแต่ละคู่ในคืนนี้ผลสกอร์จะออกมาสูงหรือว่าต่ำนั่นเองนะจ๊ะ ก็ใครชอบสูงต่ำเชิญทางนี้เลย วันนี้ยกมาสี่คู่นะ เช่นเคย ยกมาทั้งสี่คู่จากยูฟ่ายูโรปาลีกนะ คู่แรกเป็นคู่ของ เอฟ ซี ซูริกนะ แล้วก็ พี เอส วี ไอโฮเฟนนะ คู่ที่สองเนี่ยเป็นคู่ของโอเม เอ่อ โอโมเนีย นิโคเซีย แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ คู่ที่ ส่วนคู่ที่สามเป็นคู่ของมาโมแล้วก็ยูเนียนเบอร์ลิน สามคู่เนี้ยเตะกันตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ของอาร์เซนอลแล้วก็โบโดกริมนะ คู่นี้เตะกันตอนตีสองจ้า ทั้งสี่คู่ที่เรายกมาวันนี้มีสูงหนึ่งคู่นะ แล้วก็มีต่ำสามคู่ มาดูสถิติคู่แรกกันเลยนะ คู่แรกเป็นคู่ของ เอฟ ซี ซูริก แล้วก็ พี เอส วี นะ คู่นี้ เอฟ ซี ซูริก เป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด แปด นัดนะ แปด นัดล่าสุดที่ลงเล่นจากทุกรายการในบ้านก็ชนะ สอง นัดนะ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สี่ นัดด้วยกัน สาม นัดหลังสุดกับการเล่นในบ้านของ เอฟ ซี ซูริก นะ แพ้รวด สาม นัดเลยนะจ๊ะ ในส่วนของสกอร์ สกอร์การลงเล่นทั้งหมด แปด นัดเนี่ยมี blank อยู่ หนึ่ง สอง สอง นัดนะเพื่อนๆ ที่เหลือ หก นัดมีสกอร์นะ แล้วก็ทำประตูได้มากสุดอยู่ที่ สาม ประตู สถิติโดยรวมของ เอฟ ซี ซูริก เนี่ย อัตราการชนะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทั้งในบ้านและก็นอกบ้านทุกรายการเนี่ย ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราการชนะนะ อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำเนาะ ในส่วนของ อ่า การลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดก็ชนะมา ห้า นะ เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ถึง สิบเอ็ด นัดด้วยกัน อันนี้ก็เป็นสถิติโดยรวมของ เอฟ ซี ซูริก ในส่วนของทางด้านตัวผู้เล่น หาแป๊บ ตัวผู้เล่นของ เอฟ ซี ซูริก ที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ก็ คาดว่าน่าจะมีเซลเนสนะ เกเร เกเรโร ไชไมลี่ คา อ่า ไอเยกุล มาเซซาโน ประมาณนี้นะจ๊ะ ทางด้านทีมเยือน ทีมเยือน พี เอส วี นะ ก็อัตราการชนะจากการเล่น อ่า การเล่นนอกบ้านอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด แปด นัดหลังล่าสุดนะ แปด นัดหลังล่าสุดก็ชนะ สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม นัดด้วยกันนะ สอง นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการแพ้นะ แพ้นอกบ้านนั่นเอง นัดล่าสุดก็แพ้ไม่มีสกอร์ด้วยนะ นัดล่าสุดนะ ในส่วนของสกอร์เนี่ย แปด นัดเนี่ยไม่มีสกอร์อยู่ สอง นัด เหมือนกันเลย ส่วนประตูที่ เอ่ การทำประตูสูงสุดในหนึ่งนัดก็อยู่ที่ หก ประตูนะเพื่อนๆ แต่ว่าในส่วนของ พี เอส วี เนี่ยการทำประตูได้เยอะกว่าเห็นได้ชัดเลยนะ เยอะกว่า เอฟ ซี ซูริกนะ จากการเล่นในบ้านของ เอฟ ซี ซูริก ส่วนนอกบ้านของ พี เอส วี เนี่ยทำประตูได้เยอะนะ มีสกอร์สูงอ่ะ ง่ายๆเลย สถิติโดยรวมของ พี เอส วี ไอโฮเฟนเนี่ยก็อัตราการชนะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดทุกรายการที่ลงเล่นทั้งในบ้านและก็นอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี ลงเล่นมา ยี่สิบ นัดเนี่ยชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ ห้า นัดด้วยกันนะของ พี เอส วี เทียบกันก็เห็นได้ชัดเจนว่าทีมนี้ เหนือกว่าดูทรงดูมีทรงดีกว่านะ ทรงดีกว่า เอฟ ซี ซูริกแน่นอนอยู่แล้วนะ คือสถิติต่างกันเห็นได้ชัดเลย พี เอส วี อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอฟ ซี ซูริกเนี่ยอัตราการชนะอยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง คู่นี้ก็เห็นได้ชัดว่าควรต้องเชียร์ใครนะ ในส่วนของทางด้านตัวผู้เล่นก็น่าจะมีเบตินเอ่อเบนิเนส แม็กซ์ โอโปริส เอ่อโอบิสโป โทษที กัปโพ ไซมอน ไซบารี แบรนด์เวส เทส ประมาณนี้นะ แล้วก็ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สาม ลูกนะทุกคน ก็เราคิดว่าคู่นี้ น่าจะสูงนะจ๊ะ เป็นคู่เดียวที่เราคิดว่าน่าจะสูงนะ เพราะว่าคู่นี้เจอกันก็น่าจะ มีสกอร์ที่ดี อืม น่าจะเป็นทางของฝั่ง อ่า เอฟ ซี ซูริก หนึ่งลูก แล้วก็ทางด้าน พี เอส วี ไฮโฮเฟน สอง ลูก เราคิดว่านะ น่าจะประมาณนี้ พี เอส วี น่าจะชนะอยู่แล้วสำหรับคู่นี้นะ ไม่น่าพลาด ลองตามดูนะจ๊ะ ไปลุ้นลูกที่สี่กันแล้วกันเนาะ เพราะว่าในส่วนของ เอ่อ เอ่อ พี เอส วี เนี่ยดูเหนือกว่าแล้วก็ทรงดีกว่าน่าจะทำประตูได้ มากกว่านี้ อันนี้เราคาดหวังไว้นะ คือเราคิดว่ามีแน่ๆสามประตูอยู่แล้ว แล้วก็ไปลุ้นลูกที่สี่เอา เราคิดว่าคู่นี้น่าจะสูงเป็นคู่เดียวนะที่เราคิดว่าสูง ลองตามดูเพราะว่า อันดับก็ห่างกันค่อนข้างชัดนะจ๊ะ ในส่วนของเอ่อคู่ที่สองเป็นคู่ของโอโมเนียนะ โอโมเนียแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้โอโมเนียเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ การลงเล่นมาทั้งหมด สิบ นัดในบ้านเนี่ยชนะ หก เสมอ สาม แล้วก็แพ้แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะ สำหรับโอโมเนียถือว่าฟอร์มการเล่นใช้ได้เลยเดียวดีเลยนะ การเล่นในบ้านถือว่าดีเลย แพ้แค่นัดเดียวนะ ในส่วนของ นัดล่าสุดเนี่ยชนะ สี่ประตูต่อศูนย์นะ สกอร์ ในเรื่องของสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดที่ลงเล่นเนี่ยมี blank อยู่สองนัดนะเพื่อนๆก็คือเป็นศูนย์อยู่สองนัดที่เหลือมี มีประตูนะทำประตูได้ ทำประตูได้มากสุดต่อหนึ่งนัดคือ ห้า ประตูต่อศูนย์นะจ๊ะ ของโอโมเนียนะ สถิติโดยรวมของโอโมเนียเนี่ยอัตราการชนะจากการเล่นในทั้งหมด ยี่สิบ นัดหลังสุดในบ้านนอกบ้านรวมกันเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะมา สิบเอ็ด นัดเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ ห้า นัดด้วยกัน ฟอร์มการเล่น สถิติโดยรวมก็ถือว่าดีเช่นกันนะสำหรับของโอโมเนีย สถิติการเล่นในบ้านก็ดีเช่นกันนะสำหรับโอโมเนียนะ ตัวผู้เล่นของโอโมเนียที่คิดว่าน่าจะได้ลงเล่นคืนนี้ ก็น่าจะมี มิเลติ ยุสเต อืม อันซาฟริอันซาริฟาส บูโน่ ประมาณนี้นะจ๊ะ ทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะ อัตราการเสมอเป็นศูนย์แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สิบ นัดก็คือชนะ ห้า เสมอศูนย์แล้วก็แพ้ ห้า นะ ก็คืออย่างละครึ่งครึ่งนั่นเอง จากการเล่นนอกบ้านก็คือชนะครึ่งหนึ่งแล้วก็แพ้ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ นัดล่าสุดแพ้มานะ แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ หกประตูต่อสาม เมื่อคืนวันที่สองที่ผ่านมานี่เองนะ ก็ในส่วนของสกอร์ลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ หนึ่ง สอง สาม นัดนะเพื่อนๆ จากทั้งหมด สิบ นัดทำประตูไม่ได้อยู่ สาม นัด ที่เหลือมีประตูแล้วก็ทำประตูได้มากสุดจากการลงเล่นนอกบ้านเนี่ยอยู่ที่ สี่ ประตู อืมสถิติโดยรวมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็อัตราการชนะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต่ำกว่าของเจ้าบ้านนะจ๊ะ ของเจ้าบ้านอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ลงเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบ นัดเนี่ยชนะ เก้า เสมอ สาม แล้วก็แพ้ แปด นัดนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าคู่นี้เราว่า ได้ลุ้นอยู่นะ แมนเชสเตอร์ก็น่าจะลุ้นได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะลุ้นได้อยู่ในคืนนี้นะ ลองตามดู คู่นี้เราเชียร์ต่ำนะ เว็บเปิดมาที่ สาม ลูก เราคิดว่าไม่น่าจะถึง เราคิดว่าน่าจะเฉือนเฉือนกัน แต่ใจก็ทางเป็น เอ่อ ก็แล้วแต่นะ บางคนเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะ เป็นแฟนแมนยูอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องเชียร์แมนยู แต่ว่าถ้าเทียบจากสถิติก็โอโมเนียสถิติดีกว่านะทุกคน ลองดูแล้วกัน ในส่วนของตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คิดว่าน่าจะมี เค เค อาร์ เอ่อ ดาโล ลินเดเลิฟ มาร์ติเนส ซอ คาเซมิโร อีริกเซน แอนโทนีนะ เฟอร์นันเดส ประมาณนี้นะจ๊ะ คู่นี้ในเว็บเปิดที่ สาม ลูกอย่างที่บอกไปนะ เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ เราคิดว่าไม่น่าจะเกิน สาม ลูกอยู่ละ ลองตามดูนะ คู่สุด อ่า คู่ที่สาม เป็นคู่ของมาโมแล้วก็ยูเนียนเบอร์ลิน คู่นี้มาโมเป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะจากการเล่นในบ้านเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด เก้า นัดนะ ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้แค่ สาม นัด อืม ก็ถือว่าใช้ได้ นัดล่าสุดเนี่ยเสมอนะ เสมอมา ศูนย์ศูนย์ สกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะ จากการลงเล่น เก้า นัดเนี่ยมี blank ก็คือทำประตูไม่ได้อยู่ สาม นัดนะเพื่อนๆ ที่เหลือมีประตู อ้อ สี่ นัด สี่ สาม อ๋อ หนึ่ง สอง สาม สี่ นัด เพื่อนๆ สี่ นัดคือทำประตูไม่ได้นะ จาก เก้า นัด ที่เหลือ ห้า นัดมี มีสกอร์นะ ก็ทำประตูได้มากสุดเนี่ยอยู่ที่ สาม ประตูนะจ๊ะ ของมาโม่นะ สถิติโดยรวมของมาโม่เนี่ยอัตราการชนะจากการเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ ชนะมา เก้า นัด เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ เจ็ด นัดด้วยกัน ของมาโม่ อืม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับกลางๆนะ อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทางด้านของ เอ่อ ตัวผู้เล่นของมาโม่ ก็คาดว่าน่าจะมีดาริน ไบโม นีเซน ฮัสซิกานูนิส คุเซน ประมาณนี้นะ ทางด้านทีมเยือน คืนนี้เป็นยูเนียนเบอร์ลินนะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด แปด นัดจากทุกรายการเนี่ยชนะ สี่ นะ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นัด แพ้ สอง นัดล่าสุดนั่นเอง อ่า ล่า นัดล่าสุดเนี่ยแพ้แฟรงก์เฟิร์ตนะด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับบราก้านะ ศูนย์ต่อหนึ่ง สำหรับทีมยูเนียนเบอร์ลิน สกอร์การลงเล่นนอกบ้านแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ หนึ่ง สอง สาม สาม นัดนะเพื่อนๆที่เหลือมีสกอร์นะ ทำประตูได้มากสุดจากการเล่นนอกบ้านอยู่ที่ หก ประตู สถิติการเล่น ทั้งหมด อัตราการชนะของการเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดหลังสุดของยูเนียนเบอร์ลินก็ถือว่าดีนะ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ชนะมาทั้งหมด สิบสอง นัดเสมอ สี่ แล้วก็แพ้แค่ สี่ นัดนะ ของยูเนียนเบอร์ลิน อัตราการชนะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุด อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมาโม่เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ก็เห็นได้ชัดว่ายูเนียนเบอร์ลินเนี่ย อัตราการชนะสูงกว่าทั้งสถิติการเล่นนอกบ้าน แล้วก็สถิติของการเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดหลังสุด สูงกว่าของเจ้าบ้านนั่นเอง คู่นี้ก็เห็นได้นะว่ายูเนียนเบอร์ลินมีโอกาสที่จะทำประตูได้ ในคืนนี้อาจจะบุกมาเก็บแต้มได้กลับบ้านนะ ในส่วนของ เอ่อ ตัวผู้เล่นของยูเนียนเบอร์ลินนะ ตัวผู้เล่นก็น่าจะมี เอ่อ ฮาเบอร์ กิสเซลมัน เบเกอร์ ซีปัตเซอร์ เซเฟอร์ เคดีรา ประมาณนี้นะ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกทุกคนเราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ เพราะว่าเราคิดว่าน่าจะไม่เกิน สอง ลูก น่าจะเป็นทางของยูเนียนเบอร์ลินที่จะบุกมาเก็บแต้มกลับบ้านได้ในคืนนี้นะจ๊ะ อย่างแย่ก็น่าจะแค่เสมอนะ หนึ่งหนึ่ง อ่า ไม่น่าจะเกิน สอง ลูกเราคิดอย่างนี้นะ ลองตามดูจ้าคู่นี้ก็ต่ำนะ คู่สุดท้ายเป็นคู่ของอาร์เซนอลแล้วก็โบโดกิมนะ คู่นี้อาร์เซนอลเป็นเจ้าบ้าน ฟอร์มของอาร์เซนอลนะสวยมาก เขียวปืดสถิติดีเวอร์อ่ะอัตราการชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ จากการเล่นในบ้านทั้งหมด เก้า นัด ก็คือชนะ เก้า นัดนะ ไม่แพ้ใครมาเลย สถิติของอาร์เซนอลนะ ในส่วนของสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยก็คือมีสกอร์ทุกนัด ไม่มี blank เลยนะ จากการเล่นในบ้านคือเตะ ทำประตูได้ทุกนัด แล้วก็คือขั้นต่ำคือ สอง ประตูนะ ไม่มีแบบ หนึ่ง ประตูนะจ๊ะ ของอาร์เซนอลก็คือขั้นต่ำ สอง ประตู ทำประตูได้มากสุดคือ หก ประตูใน หนึ่ง นัด อืม ชนะเซบีย่านะ หกต่อศูนย์ นั่นเอง คือฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลในบ้านคือดีมากๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ใครเป็นแฟนอาร์เซนอลก็เชียร์ต่อไป ในส่วนของสถิติโดยรวมก็ดีเช่นกัน อาร์เซนอลของของอาร์เซนอลคือดีที่สุดในในทีมที่เราเลือกมาในคืนนี้นะ อัตราการชนะจากการเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ ลงเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบ นัดเนี่ย ชนะมาทั้งหมด สิบเจ็ด นัด ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะ ไม่เสมอใครเลย แพ้แค่ สาม นัดของอาร์เซนอล อืม สถิติที่เก็บมา ยี่สิบ นัดหลังสุด คือฟอร์มดีมาก สถิติ อ่า สถิติในการเล่นในบ้านก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สถิติของการเล่นทั้งหมดก็อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลในคืนนี้ที่คิดว่าจะได้ลงเล่นนะ ก็น่าจะมี เทอร์เนอร์ ซาก้า โลลงกา มากินยอส วิเอร่านะ มาติเนลลี่ ประมาณนี้นะจ๊ะ ทางด้านทีมเยือน อ่ะ สถิติของโบโดกริมนะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลงเล่นมาทั้งหมดนอกบ้านนะ สิบเอ็ด นัด ชนะ ห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สี่ นัดด้วยกัน ส่วนนัดล่าสุดเนี่ย ชนะรีสตอมมานะ สี่ต่อหนึ่ง ชนะนอกบ้านนะจ๊ะ โบโดกิม ชนะรีสตอมมัน สี่ต่อหนึ่ง ฟอร์มการเล่นของโบโดกิม การเล่นนอกบ้านก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ดีอยู่นะ ได้ลุ้นแน่นอนในในคืนนี้นะ เราคิดว่านะ ในส่วนของสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ แค่นัดเดียวเพื่อนๆ คือทำประตูไม่ได้อยู่แค่นัดเดียว ที่เหลือทำประตูไม่ได้เนี่ยตอนเล่นกับลินฟิลนะ ก็คือ ลินฟิลชนะ หนึ่งศูนย์ ที่เหลือเนี่ยมีสกอร์ทุกนัด มากสุดที่ทำได้คือ สี่ ประตูใน หนึ่ง นัดนะ ของโบโดกริม อืม ส่วนสถิติโดยรวม ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ย อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะมา สิบเอ็ด นัดเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ ห้า นัดด้วยกัน เทียบกันกับอาร์เซนอลก็คือ เทียบไม่ได้นะ แต่ถามว่าได้ลุ้นไหม น่าได้ลุ้นอยู่นะ คือโบโดกิมเกมนอกบ้านเขาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้ถึงกับแย่มาก ก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็ได้ลุ้นอยู่นะสำหรับคู่นี้ คู่นี้เป็นคู่ที่แบบ น่าดูสุดในคืนนี้สำหรับเรานะ อืม ลองตามดู เอ่อคู่นี้เนี่ยในเว็บเอ่อโทษทีตัวผู้เล่นของโบโดกริม อ๋อหาไม่เจอเดี๋ยวนะ ข้ามไปแล้วกัน ในส่วนของเอ่อคู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่ สามถึงสามจุดห้า ลูกเอ่อเราคิดว่านะทุกคนน่าจะต่ำน่าจะไม่เกิน สาม ลูกนะ ก็เห็นได้ชัดว่าน่าจะเป็นทางของอาร์เซนอลนะที่จะ เปิดบ้านเก็บแต้มในคืนนี้แต่ในส่วนของสกอร์เนี่ยเราคิดว่าไม่น่าจะเกิน สาม ลูกโบโดกิมอาจจะทำประตูได้แต่อาจจะไม่เยอะนะส่วนอาร์เซนอลเนี่ย ได้อยู่แล้วนะเพราะว่า คือเขาฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยมีขั้นต่ำสองประตูทุกคน ไม่เคย blank เลยหมายถึงว่าไม่เคยที่เล่นในบ้านแล้วก็แบบ ทำประตูไม่ได้ มีขั้นต่ำสองประตู จากยี่สิบจาก กี่นัดนะให้ดูอีกรอบนึง จากเก้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านอ่ะเก้านัดล่าสุดอ่ะอืมเขาคือไม่ blank เลย นะ ก็ลองตามดูนะคู่นี้ต่ำนะน่าจะเป็นทางของอาร์เซนอลที่จะเปิดบ้านเก็บแต้มได้ไม่น่าจะเกินสามลูกนะจ๊ะ สรุปให้ดูอีกทีนึงทั้งสี่คู่นะจากยูฟ่ายูโรปาลีกนะคู่แรกเป็นคู่ของ เอฟ ซี ซูริกแล้วก็ พี เอส วี คู่นี้ เว็บเปิดมาที่สามลูกเราเชียร์สูงนะเป็นคู่เดียวที่เราเชียร์สูงนะคู่ที่สองเป็นคู่ของโอโมเนียแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคู่นี้เว็บเปิดมาที่สามลูก เอ่อเราเชียร์ต่ำนะจ๊ะคู่ที่สามเป็นคู่ของมาโม่แล้วก็ยูเนียนเบอร์ลินคู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกต่ำตามกันไปนะคู่สุดท้ายเป็นคู่ของอาร์เซนอลแล้วก็โบโดกริมคู่นี้น่าดูน่าดูสุดละสำหรับเรานะคืนนี้ ก็เว็บเปิดมาที่ สามถึงสามจุดห้า ลูกเราก็เชียร์ต่ำเราคิดว่าไม่น่าจะเกินสามลูกนะของน่าจะเป็นของอาร์เซนอลนะจ๊ะ ตามนี้เลยเพื่อนๆสูงหนึ่งคู่ต่ำสามคู่นะลองตามกันดู ใครเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์คุยกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็รับชมนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากสวัสดีจ้า